สวัสดีค่ะ คิวว่าท่านได้เขียนพี่น้อง จะได้เวลาไปรับลูกล่ะ วันนี้วันโกนนะคะ มีผู้ใดถือเลขบ่ เลขบ่ถือได้เนี่ยอารมณ์บ่ดีได้เนี่ย หนาบ่ท้ารองพื้นดอก บ่ได้เฮ็ดคลิปกินดอกเด้อพี่น้อง ไปวิ่งมาหนึ่งชั่วโมงแล้วก็อัน ต้มน้ำปลาแดก ต้มน้ำต้มน้ำต้มน้ำปลาร้าปลาดุกตั้งแต่เมื่อวานนี้ทำป่นปลากินเนาะก็เลยแบบว่า พอวันนี้อ่าปลาดุกมันเหลือก็เลยแบบว่าเฮ็ดขนมจีนซาวน้ำปลาร้ากินแต่ว่าบ่ได้เฮ็ดคลิป พู้นน่ะ จานใหญ่หนึ่งอืมเลขบ่ถือค่ะอารมณ์บ่ดี แม่อารมณ์ไม่ดีนะ โอ้ยเครื่องสำอางก็ได้มีแต่แนวเบิดๆที่พี่น้องอืม วันนี้องค์ลง พอดีวินี่แบบว่า เจอคอมเมนต์อยู่คอมเมนต์หนึ่งนั่นแหละ ที่ ที่อ่านแล้วรู้สึกว่า ไม่ค่อยชอบเท่าใด เพราะว่า เขาก็เม้นมาก็ไม่ได้แรงมากหรอก เม้นมาประมาณว่าสิ จะมาร้องหรือจะมากินอะไรอย่างเงี้ยนะแม่อันคลิปที่วินี่ร้องเพลงไปน้ำแล้วก็อัน ร้องเพลงก่อนแล้วก็อันค่อย ค่อยกินจังซี่นะ มันก็มาติอยู่แบบว่าจะจะมาร้องหรือจะมากินพะนะ เห็นไหม คนแบบเนี้ยเขาเอาความสนุกสนานมากองอยู่ตรงหน้ายังเอาไม่เป็นเลย อืม เคยอยู่ คนที่เขาชอบคนที่เขา อ่ามักที่ตัวเขาอ่าชอบใน ความที่เป็นเราอะเขาช่อง Winnie Channel มันเป็นช่องที่แบบว่าเว้านัวหัวม่วนแม่นบ่พี่น้องเว้านัวหัวม่วนร้องรำทำเพลงแชร์ประสบการณ์บ้างบ่ได้สักแต่กิน แต่ถ้า you ไม่ชอบน่ะ you ก็เลื่อนไปสิจ๊ะ ที่เห็นแก่ตัวสิ ช่วงที่ร้องเพลงอ่ะก็มีคนชอบเยอะแยะมีคนขอเข้ามาเยอะแยะแบบว่าให้ฉันร้องเพลงเขาชอบเขาชอบอ่าในในการที่เราร้องเพลง เขามักให้วินนี่แฟนคลับนะเขาเจ้ามักให้วินนี่ร้องเพลงให้ฟังแน่นู่นเนี่ยเขาก็ขอมาก็จัดให้นิดๆหน่อยๆเนาะอืมมันก็ธรรมดาแหละ คนพวกเนี้ยนะเขาเอาความสุขมากองอยู่ตรงหน้าก็ยังเอาไม่เป็นแหมเอ้ย ถ้า you ไม่ชอบ you ก็เลื่อนไปสิจ้าเลื่อนไปตรงที่เขาเขากินนะแหมเออ ช่วงที่เขาร้องเพลง you ก็ไม่ต้องฟัง <laughs> you ก็ไม่ต้องดูนะอย่าเห็นแก่ตัว เข้าใจปะเออทำไมว่าทำไมถึงบอกว่าอย่าเห็นแก่ตัว เพราะว่าคนที่เขาชอบก็มีไง อืม ก็ปล่อยก็ปล่อยให้คนที่เขาชอบเขาดู แล้ว you จะมาเขาเรียกอะไรอะ you จะมาเรียกร้องอะไรจากจากฉันนะแหมมาเรียกร้องความสนใจอะไร โอเคนะ เข้าใจป่ะ you ไม่ได้ติดตามฉันมานะ you ก็ไม่รู้ว่าสไตล์ช่องฉันมันเป็นยังไงนะ คือจังพระพุทธเจ้ามันบอกว่าบางคนนะเขาเอาความสุขเขาเอาความสนุกสนานเขาเอาของดีมากองอยู่ตรงหน้าก็ยังเอาไม่เป็น เออ น่าสงสารเถอะคนแบบนี้นะ ใช้ชีวิตให้มันง่ายขึ้น อย่าไปคิดเยอะ เขาเฮ็ดหัวสร้างความสีสันพอได้ม่วนๆไปนั่นเหมือนกันยังมาหาติหานี่เขาซุ่มซุ่มเนี่ย คนพวกนี้มันเต็มไปด้วยอัตรา อัตตาเต็มไปด้วยอัตตาความทุกข์มันล้นหลามไง เออ เพราะฉะนั้นเห็นใครทำอะไรยังไงค่อยแต่สิติเขานะแม่ค่อยแต่จะติชินนินทาอะไรอย่างเงี้ยอันที่สัวเขียนคิ้วใครเบิดโอ้ย ของแม็กกับเบิดได้เดี๋ยวนี้นะอืมไม่ได้ไปช้อปปิ้งเครื่องสำอางเลยพี่น้อง คลิปนี้ไร้สาระมากเลยนะ ไม่มีอะไรทำค่ะพี่น้อง ก็คือแต่งหน้านิดๆหน่อยจะไปรับลูกที่โรงเรียนนะเนี่ย เฮ้ยที่สัวเขียนคิ้วจะมากิน เรานะมีความสุขเราได้ทำบ้าๆบอๆสร้างเสียงหัวเราะให้กับพี่น้องเขาเนาะเออร้องรำทำเพลงสินะแล้วก็อยากทำอะไรให้มันเป็นประโยชน์ต่อสังคมด้วยการที่แบบว่าอย่างมากแล้วก็ทำสร้างเสียงหัวเราะให้กับพี่น้องเป็นสิแหม่เออสู้ก็ยังมาหาติหานี่กันอยู่ได้เนาะอืมคนเพิ่นมักก็มีเป็นหยังก็คือบ่คิดแน่เจ้าของบ่มักเจ้าของก็ก็บ่เบิ่งหรือว่ากดผ่านไปไปเบิ่งช่วงเขากินก็ได้ปล่อยให้เพิ่นคนที่เพิ่นมักเขาเบิ่งแหมฉันก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะคนคนไหนที่เขาไม่ชอบเรามันก็ไม่ชอบมันก็คือไม่ชอบก็เข้าใจอยู่ไม่ชอบแล้วแล้วอยู่จะดูทำไมคนที่เขารักตัวเองอะสิ่งไหนที่ดูแล้วเป็นทุกข์อะถ้าคนที่เขารักตัวเองนะเขาจะตีตัวออกห่างเขาจะคือเขาจะไม่ดูนะอืมแล้วยูยังจะดูเราอะแล้วยูก็มาติเราเนี่ย แสดงว่า you ไม่รักตัวเองอะ คนที่เขารักตัวเองเขาก็ต้องไปสรรหาสิ่งดีๆ สิ่งไหนที่ทำให้เขามีความสุขเขาก็ต้องเขาก็ต้องไปหาสิ่งนั้นใช่ไหม สิ่งไหนที่ดูแล้วเป็นทุกข์ก็อย่าดูอะไรอย่างเงี้ย ก็แค่นั้นเองไม่สิไปยากอีหยังกับอีกคนนึงนะ ก่อนจะด่าอีวินนะเช็คประวัติอีวินหรือยังหืมใครที่โดนอีวินด่านี่ซวยมากเลยนะจะบอกให้ วันนี้ฉันมีถือเลขฉันมาถือหวยฉันเลยอารมณ์บ่ดี เธออย่ามาแบบว่าอยู่อารมณ์ฉันในวันโกนนะจ๊ะคลิปนี้บ่มีหยังกับพี่น้องมินี่ก็มาหาจ่มไปจังสั้นล่ะบ่มีแนวเฮ็ดข้าวก็กินไปแล้วว่าเดี๋ยวอัดวิดีโอแม่มาดราม่านิดๆหน่อยๆค่ะวันโกนอารมณ์บ่ดี อีกอีนางอันหนึ่งคือกันเนี่ยมาเหม็นตอแหลว่าซั่นวะตอแหลพูดมากได้ผัวอะไรวะนางพูดว่าอะไรวะตอแหลพูดมากได้ผัวฝรั่งแล้วพูดมากกว่าซั่นมันเกี่ยวหยังกับผัวฝรั่งแล้วพูดมากเนาะอีห่าดูไฟนิตยาสิคะกูไม่มีผัวฝรั่งก็พูดมากอยู่แล้วมันเป็นสไตล์ฉันมีไฟอยู่ปากฉันเว้าเก่งฉันมักเว้าเข้าใจบ่มันไม่ได้เกี่ยวกับว่ามีผัวฝรั่งแล้วพูดมากเกี่ยวอะไรเนี่ยปัญญาอ่อนวะโอ้ยเนาะก่อนจะด่าแม่เช็คประวัติแม่หรือยังบอกแล้ววันนี้อารมณ์ไม่ดีแม่อารมณ์ไม่ดีแม่ด่าเลยนะเวลาแม่ด่ากลับหรืออย่าโกรธนะเวลาเธอแรงมาเวลาอยู่แรงมาแล้วเราแรงกลับอ่ะเธอต้องรับให้ได้นะอืมอัตตาเต็มไปด้วยความทุกข์ซุมมันเนี่ยความทุกข์มันล้นหลามก็เลยแบบว่าเอาความทุกข์นะมาผลักให้คนอื่นด้วยการกดคนอื่นให้ต่ำลงด้วยการพูดถากถางติฉินนินทาเพื่อให้ตัวเองดูสูงขึ้นพวกนี้ทั้งที่ตัวเองก็อยู่ที่เดิมคือมันทุกข์ไงเห็นผู้นั่นผู้นี่เฮ็ดจังซั่นจังซี่ไปอีหาอิจฉาเขาเสียนะขอแต่ให้ได้ติเพื่อให้ตัวเองดูดีขึ้นจังซี่บ่พอได้ติเขาแล้วจะรู้สึกมีความสุขอย่างนี้หรอขอให้ได้ด่าคนอื่นน่ะแล้วเธอรู้สึกดีรู้สึกมีความสุขหรออืมกรรมวาจานะอยู่อยู่ไปเที่ยวหาด่าคนน่ะอยู่ไปเที่ยวหาด่าคนซี้ซั้วมั่วตัวน่ะมันคือการสะสมบาปเด้อสิบอกให้ฉันก็พลอยบาปไปด้วยถ้าฉันด่าเธอน่ะ เพราะการสะสมบาปแล้วอย่าอย่าลืมสังเกตชีวิตเจ้าของเด้อว่ามันเจริญขึ้นหรือมันต่ำลงแค่นั้นแหละ การที่เที่ยวไปหาว่าคนอื่นเนี่ยอันนี้คือสอนนะ จะบอกไว้ก่อน ถ้าอยากมีชีวิตที่เจริญขึ้นเนี่ยอย่าไปเที่ยวหาว่าคนอื่น เอาเวลาไปพัฒนาตัวเองไปกตัญญูต่อพ่อแม่พุ่นน่ะสิ่งใดที่มันดีๆนะไปเฮ็ด หาทำบอกทำบุญหาฟังเทศน์ หน้าบ้านเพิ่งเคิง บ่ได้อยากซ่าดอกบางทีก็อยากสอนซื่อๆเนี่ยพี่น้อง อืม มันบ่งบอกถึงธรรมะในจิตใจไง ถ้าเขาแบบว่า เอาเวลาไปฟังเทศน์ฟังธรรมอันที่พระเพิ่นเพิ่นสอนหลักการใช้ชีวิตนะ แล้ว you จะเข้าใจแล้ว you จะไม่ไม่กล้าเที่ยวไปหาด่าคน you จะกลัวบาป you จะกลัว อ่า กรรมวาจาการที่แบบว่าไปเที่ยวด่าคนเที่ยวหาแต่อันติฉินนินทาคนอื่นจังซี้นะ you บาปนะ you สะสมบาป you กำลังสะสมบาป you you รู้ตัวหรือเปล่า มันจะทำให้ชีวิต you ไม่เจริญ แล้วไม่สังเกตทำไมชีวิตคนอื่นเขาเจริญเอาเจริญเอานะ เพราะเขาเป็นคนที่คิดดีทำดีเขาไม่ไปหา ด่าชาวบ้านเหมือน you ไง บอกไปก็ซ้ำนั่นแหละพี่น้อง <laughs> บอกไปก็ซ้ำนั่นแหละ แต่คนมันบ่มักเขามันก็คือบ่มัก <laughs> เว้าจั่งใดเฮ็ดดีส่ำใดเขาก็บ่มักดอกว่าคนเขามักเขานะ ตดเขาเขาก็ยังว่าหอม ถ้าไปเที่ยวหาด่าคนที่เขาจิตตกคนที่เขาแบบว่าสิ้นหวังกำลังใจแล้วถ้า you ไปเที่ยวนินทาไปว่าเขาในช่วงที่เขาจิตตก you บาปมากเลยนะจะบอกให้ you ลองไปอ่าน you ลองไปฟังเทศน์ฟังธรรมสักนิดหนึ่ง การใช้ชีวิตบาปบุญคุณโทษเนี่ย อย่างวินีวินีก็เป็นคนธรรมดาคนหนึ่งมีรักโลภโกรธหลงยังไม่ปลงคือกันนั่นแหละ ถ้าปลงก็สิไปบวชด้วยล่ะค่ะมันก็มีอารมณ์หงุดหงิดอารมณ์ขึ้นลงอารมณ์ปล่อยวางแน่อารมณ์บ่ปล่อยวางแน่มันก็ธรรมดา อ่า มนุษย์เดินดินนะคะตราบใดที่ยังมีกิเลสมันก็มีอารมณ์อยู่แต่บางทีก็อยากสอนนะนะไอ้ไอ้ซุมที่พวกไปหาเที่ยววายคนนั้นคนนี้มันมันบาปเนี่ยชีวิตอยู่จะไม่เจริญ อืมมันสิหากินบ่ขึ้นมันสิ ก็สินำพาแต่อัน ความบ่ดีมาให้เฮาน่ะแหมโชคชะตาน่ะ ไปละไปรับลูกกี่นาทีแล้วเนี่ย ไม่มีอะไรนะคะ มาจ่มซื่อๆได้ไหม ถืกเลขเนาะวันโกน ไปแล้วค่ะ แต่ถ้าคอมเมนต์ไหนที่มันแย่ๆเกินไปก็ก็บล็อกนะวินี่ก็บล็อกกันแหละ แต่ว่าที่ทาง YouTube เขาจะไม่โชว์นะ เขาสิบ่โชว์ถ้าคอมคอมเมนต์ได้แย่ๆนะก็สิบ่โชว์ตรงตรงวิดีโอวินี่แต่วินี่สิไปเช็คคอมเมนต์อยู่ YouTube Studio วินี่จะเห็นคนเดียว แต่คนอื่นไม่ไม่เห็น YouTube มันมันไม่โชว์แหม ว่าสิติด pin ปัก pin มันปักไม่ได้เพราะว่ามันมันมันไม่โชว์ที่วิดีโอ YouTube แต่มันโชว์ใน YouTube Studio เวลาวินี่สิไปตอบคอมเมนต์พี่น้องเนี่ยมันมันสิไปโชว์อยู่หม่องหันอืม YouTube มันกลั่นกรองคอมเมนต์ด้วยนะเดี๋ยวนี้มันก็ อันใดที่มัน เยอะเกินอย่างเงี้ยเขาเขาก็ไม่โชว์ ในวิดีโอของเรา ไปแล้วค่ะ ฝากไว้แค่นี้ เช็คประวัติแม่ก่อน ก่อนจะไฟกับแม่น่ะ ดูไฟฉันก่อนสิ ไม่ได้เกี่ยวกับว่าได้ผัวฝรั่งแล้วพูดมาก มึงบ้าหรือเปล่าเอาสมองส่วนไหนคิด ไม่ได้ผัวฝรั่งกูก็พูดมากอยู่แล้ว ดูไฟในติยาสิ เออ เช็คประวัติแม่นิดนึงนะ ด่ากลับ อีวิน ถ้าอีวินได้ด่ากลับแล้วรับให้ได้นะจะบอกให้ กลับอยู่ไม่ถูกเลยนะ ไปแล้วจ้าบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ